ตั้งของวิญญาณวิญญาณเนี่ยเปรียบเหมือนเมล็ดพืช นะที่ไป ตั้งบน ที่ตั้ง นะซึ่งเปรียบที่ตั้งเหมือนปฐวี คือดิน นะซึ่งที่ตั้งมีสี่ นะที่ตั้งมีสี่ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่เป็นที่ตั้ง นะซึ่งเปรียบทั้งสี่เนี่ยเหมือนปฐวีธาตุพระองค์เรียกว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ แล้วปฐวีเนี่ยพระองค์เชื่อม มาสู่คำว่ากรรม โดยบอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาผืนนากับปฐวีก็คืออันเดียวกันถูกต้องไหม นะผืนนาก็คือดินนั่นเอง แต่เปลี่ยนจากปฐวีเป็นเขตตังเขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นา ท่านตรัสว่ากัมมังเขตตังกรรมคือผืนนาวิญญาณังพีชังวิญญาณคือเมล็ดพืช นี่อีกพระสูตรหนึ่ง เปรียบเมล็ดพืชเหมือนกันเห็นไหมเมื่อกี้เมล็ดพืช ตั้งลงในปฐวีธาตุตั้งลงในดินอันนี้บอกว่า เมล็ดพืชตั้งลงบนผืนนา ตัณหาสิเนโห นะ ตัณหาคือความอยากสิเนโหสิเนหาแปลว่า เยื่อใยอาลัย นะหรือเครื่องผูกความเหนียวนะ มีตัณหาเป็นเครื่องผูก อวิชชานิวรณานัง อวิชชาคือความไม่รู้เนี่ยเป็นเครื่องกั้นนิวรณานังแปลว่าเครื่องกั้น ของสัตตานังสัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด ตัณหาสัญโยชนานังมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซาม วิญญาณไปตั้งอยู่ ผืนนาซามเนี่ยมีเมล็ดพืชไปตั้งอยู่ เอวังอายติงปุนัพพวาพินิพติโหติ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว บอกอานนท์กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล เพราะว่าผืนนาที่ไปตั้งคือหีนายะธาตุยาเรียกว่าผืนนาเลวหรือผืนนาชั้นสาม แต่ถ้าเมล็ดพืชนั้นไปตกในผืนนาที่เป็นมัชฌิมายะธาตุยา คือผืนนาปานกลาง พวกได้สมาธิชั้น 1 2 3 4นี่ผืนนาปานกลาง พวกนั้นจะได้รูปภพ รูปภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ตรัสเหมือนเดิมอีก นะกัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังปณีตายะธาตุยาเปลี่ยนจากมัชฌิมายะธาตุยาเป็นปณีตายะธาตุยาคือ ธาตุปราณีต วิญญาณังปฏิทิตังวิญญาณไปตั้ง เอวังอายติงปุณพวาพินิพติโหติ ตรัสเหมือนเดิม ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวก็ได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว ธาตุปราณีตคือผู้ที่ได้สมาธิระดับอรูปสัญญาคืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ พวกนี้คือได้เทวดาระดับอรูป เรายังไม่ได้ก็ตัดไป อันนี้เทวดาระดับรูปภพคือฌาน1 2 3 4เราทำไม่ได้ก็ตัดไป2ก้อนใหญ่ๆรูปภพอรูปภพตัดไปแล้วเหลืออะไรกามภพ ดังนั้นพวกเราเนี่ยที่กำลังได้อัตภาพอยู่ขณะนี้คืออยู่ในผืนนาเลว นะผืนนาเลวมีอะไร พระองค์บอกในผืนนาเลวเนี่ยภพของผืนนาเลวคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์เทวดาเทวดากลุ่มไหนกลุ่มกามภพ เทวดากลุ่มกามภพมีอะไรมีจาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปารณิมิตวสวัตตี นะ6ชั้น อันนี้คือผืนนาเลวหมดเลย นะคือธาตุชั้นสาม ธาตุชั้นสามแบ่งได้ต้อง5กลุ่ม นะ นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ แล้ว เขตตังคือผืนนาอะไร จะยังสัตว์คือผู้ยึดติดสัตตานังเนี่ยให้ได้อัตภาพอะไร พระองค์ก็แจกแจงไปอีกศาสดาเราแจกแจงคือ3คติข้างล่างเนี่ย ถ้าเธอกำลังคิดเรื่องอกุศล ที่อยู่ในอกุศลกรรมบท10เธอจะได้3คติข้างล่างนี้ อกุศลกรรมบท10คืออะไร เราคิดฆ่าสัตว์คิดลักทรัพย์คิดประพฤติผิดในกาม คิดพูดโกหกคิดพูดยุยงให้คนแตกกัน คิดพูดคำหยาบคิดพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นมีความพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ อกุศลกรรมบทนี้จะยังสัตว์ให้ได้อัตภาพคือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นะ ดังนั้นผืนนาเลวถูกแบ่งเป็น2กลุ่มอีกคืออกุศลกรรมบท10กับกุศลกรรมบท10ถ้าคิดตรงข้ามกุศลกรรมบท10จะสัตว์จะยังอัตภาพให้ได้เป็นมนุษย์และเทวดา